ใครที่กำลังมองหากระบะ รีโว่ Rocco นะครับ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ แล้วก็วันนี้ก็อยู่ที่โกดังรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรถกระบะหน้าหล่อสองคันนี้เลยนะฮะ ด้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่นะฮะรุ่นพิเศษเป็นรุ่นที่ท็อปสุดเลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถกระบะนะครับ แบบหล่อๆเท่ๆนะครับสองคันนี้เลย ผมแนะนำเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของกับเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ Rocco นะฮะเป็น ปี สิบแปด กับปี สิบเก้า นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมคันนี้ก่อนเลยนะฮะคันแรก คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Toyota Revo Rocco นะครับ สองจุดสี่ จี จะมาพร้อมกับสีดำนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะครับ ราคาขายที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขายนะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ โห ถือว่าไม่แพงนะครับ ได้เป็นตัวท็อปสุด แล้วก็ชุดแต่งแบบหล่อๆอย่างนี้นะครับนะบอกได้เลยว่ารีบเลยนะครับ นานๆจะเข้ามานะฮะสภาพแบบสวยๆแบบนี้นี่คือยังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณให้เขานะฮะคุณลูกค้านะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ มาเป็นแพ็คคู่เลย สีดำกับสีบรอนซ์นะ อย่างคันนี้นะฮะราคาขาย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะฮะสำหรับ ที่ลูกค้าใช้ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ หรือว่า อยากจะดาวน์ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะฮะคันนี้นะครับเป็นโฉมหน้าหล่อที่ใครๆก็เรียกกันนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์เลนนะฮะไฟลูกแก้วนะครับมีไฟ Daytime Running Light มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ โคมไฟด้านในของเขาอ่ะคือดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะครับ เจ้าของเก่าติดในส่วนของกรอบไฟด้านหน้าเป็นลาย Kevlar ด้วยโอ้โห เพิ่มความดุดันความหล่อให้กับตัวรถอีกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาด้านข้างตรงนี้นะครับ ติดในส่วนของตัวโป่งล้อนะที่ให้เป็นความดุดันนะครับ ดูเป็นสปอร์ตนะก็กันชนนะครับเขาก็เพิ่ม นะตัวชุดแต่งมานะครับตัวชุดแต่งมาแล้วก็ไฟตัดหมอกก็ได้เป็นของเดิมโรงงานนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาก็นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Rocco อยู่แล้วนะครับนี่เลยนะฮะ อ่าในส่วนของ ตัวฝากระโปรงก็ติดนะติดตัว ตัวรูจมูกนะครับอันนี้เป็นตัวตัวติดแค่เพิ่มความสวยงามของตัวรถนะครับก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะอ่ามาดูในส่วนของล้อยางนะครับ คันนี้นะฮะเขาให้เป็นยาง Dunlop นะครับไซส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นะเป็นยางปี สองพันสิบแปด สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ก็คือเป็นยางที่มากับตัวรถนั่นเองนะฮะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้วดิสเบรกคู่หน้ารายละเอียดซุ้มล้อต่างๆเดิมๆนะครับ รถยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดบอกได้เลยว่าออกมานะครับกริปแน่นอนนะฮะ บันไดนะครับก็เป็นชุดจาก โรงงานนะครับนี่กระจก ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเป็นพับปรับไฟฟ้าอ่านะครับ ในส่วนของเบ้าเปิดนะฮะเดิมๆก็จะเป็นสีดำนะฮะแต่นี้เจ้าของเขา มาแต่งเป็นลาย Kevlar ก็ถือว่า เพิ่มความสวยให้กับตัวรถนะครับก็ติดกันรอยให้นะติดฟิล์มมาให้คิ้วกันสาดเรียบร้อย อ่ามาดูในส่วนของท้ายกระบะนะครับในส่วนของตัว Rocco นะฮะก็จะได้เป็น sport bar ด้านหลัง นะ Rocco จะเป็น sport bar แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัว ลวดลายสาดโคลนสติ๊กเกอร์สาดโคลน Rocco มานะครับ สวยนะคันนี้ผมว่าเขาแต่งมาได้ดูสวยมากเลยนะครับไฟท้ายนะฮะติดกรอบ ลาย Kevlar อีกด้วยนะฮะมีไฟไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ นี่เลยกันชนหลังก็จะเป็นชุดแต่ง Rocco นะครับ standard อ่าเบ้าเปิดด้านหลัง จะเป็นสีดำด้านมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยไฟเบรกดวงที่สามนี่เลยนะฮะ อ่ามาดูในส่วนของตัว ท้ายกระบะนะครับรอย mark จากโรงงานรอยคิวเอตัวเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมๆรถไม่มีแตะมาจากด้านหลังแน่นอนนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับเดิมๆเลยติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยฮะ สนใจนะฮะผมบอกคันนี้สวยสวยมากๆเลยนะครับ รีบเลยนะถ้าคุณลูกค้าได้ดูคลิปนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่านะครับ นะลูกค้าติดต่อมาเยอะมากแน่นอนนะครับเพราะว่าสีดำนานๆจะเข้ามานะครับนะรีบเลยอ่ะเรามาดูด้านในกันดีกว่า คันนี้นะครับก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบสามปุ่มอย่างนี้นะครับนี่เลยอ่า ภายใน อ่า Rocco แน่นอนอยู่แล้วนะครับภายในเขาก็จะให้มาเป็นสีดำนะครับ นี่เลยนะสวยๆเลยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายกับด้ายขาวได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของไมล์นะครับวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าห ห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ อ่าก็ส่วนส่วนในส่วนของเรือนไมล์ก็สวยนะครับ เวลาเราเปิดก็จะมีตัวรถนะฮะ วิ่งเข้ามาสาดตัวน้ำนะครับก็สวยงามนะเขาออกแบบดีไซน์สวยงามมาก อ่ะคอนโซลด้านหน้าเดิมๆ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะนะ Rocco เขาจะให้ตรงนี้นะครับ เล่นลวดลายโครเมียมมานะหน้าจอจะเป็นแบบ touch screen Navigator นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth แอร์ก็จะเป็น Air Auto ตัวนี้จะเป็นตัวขับ สอง นะฮะไม่ใช่ขับ สี่ นะครับ ก็เกียร์ manual หก speed มี Eco Mode Power Mode มาให้นะฮะ รายละเอียดนะครับ คู่มือต่างๆ อยู่ครบนะอยู่ครบเลยนะฮะ รถเดิมนะฮะพลาสติกนะครับ ตรงนี้ยังไม่แกะเลย ถือว่าสวยงามนะครับนะลูกค้านะที่สนใจก็สามารถเช็คประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะฮะเช็คประวัติกับทางศูนย์ได้เลย ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับเดิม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 ๆสวยกริบเลยนะครับ ถ้าได้ล้างนะฮะได้ล้างขัดสี เงาแวบแน่นอนครับ และยิ่งเป็นสีดำด้วยนะฮะสวยๆเลย อ่ามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้ ตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็นตัวเครื่องรหัส สอง จี ดี นะครับเป็นตัวเครื่องความจุ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวเครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดนะครับ จะบอกได้ว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆนะครับรอยเม็ดรอย mark นะครับจากโรงงานนะครับนะในส่วนของเครื่องยนต์ไม่มีแบบรอยซึมรอยรั่วน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีควันไหลออกมาจากตัวที่เกวัดน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ นะแล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับแก้มเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับอ่านะครับ สนใจนะครับผมบอกได้เลย รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของเดือนนี้นะผมอยากฝากโปรโมชั่นหน่อยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบสอง เดือน แล้วก็ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ ยังไงก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะฮะนะสนใจคันนี้ รีบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ คันต่อไปคันที่ สองนะราคาคันนี้นะครับ รีโว่ Rocco สองจุดสี่ G Prerunner สี่ ประตูปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โลนะครับ ราคาขาย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ต่อเดือน หก ปีนะครับอ่ะยังไงก็ขอฝากด้วยอ่ะ เรามาดูคันที่ สอง กันต่อนะครับ คันที่ สอง คันนี้ก็ Rocco เช่นเดียวกันนะ ก็แต่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด บอกได้เลยว่าไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ ไมล์ห้าหมื่นต้นๆนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นสีบรอนซ์เงินปี สองพันสิบแป ดจุดสิบเก้า นะ ที่ลูกค้าได้เห็นตอนนี้นะฮะคือรถเพิ่งเข้ามายังไม่ปรับสภาพนะย้ำนะครับรถยังไม่ปรับสภาพนะครับก็ถือว่าสภาพ เดิมๆนะครับ อ่าคันนี้ก็ให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์เช่นกันนะครับนะสเปคเดียวกันเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำ ตัดกับสีเทามีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะ นี่นะครับในส่วนของตัวกันชนก็อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานเดี๋ยวเราไปแก้ไขให้นะครับนะแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเดิมจากโรงงานนะจะเป็นคิ้ว ล้อที่เป็นสีดำด้านนะครับล้อแม็กนะฮะขอบสิบเจ็ดนะไซส์ยางก็เท่ากันคันนี้จะให้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะฮะสัปดาห์ที่ สามสิบแปด นะครับ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะฮะคุณลูกค้าในส่วนของ body โครงสร้างต่างๆเดิมๆนะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีดำนะฮะ กระจกจะเป็นสีดำเงานะครับนะละเอียดในส่วนของตัว body โครงสร้างตัวรถก็ถือว่าได้เดิมนะครับได้เดิมเลยนะ sport bar ก็เป็นสีเดียวกัน นี่เลยนะครับ นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาลองขับมาดูตัวรถจริงนะฮะก็เข้ามาได้เลยนะฮะอ่าในส่วนของ part ด้านท้ายนะครับกระบะรอยเม็ดรอยเม็ดอาร์ตรอย mark นะฮะเดิมๆแล้วก็แม็กเลเนอร์ก็จะได้เดิมจากโรงงานนะครับ นี่เลยนะครับรถไม่มีชนแน่นอนนะครับการันตีเลยนะฮะไม่มีชนแน่นอนนะฮะอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนอาจจะมีแบบสะเก็ดหินอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตรงนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปรับสภาพให้อ่ะมาดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะครับ อ่าด้านในนะครับคันนี้ นะมาดูด้านในรถไมล์ห้าหมื่นนะครับจะเป็นยังไง นี่เลยนะครับในส่วนของตัวแผงประตูจะได้เป็นสีดำนะครับตรงนี้ก็หุ้มกับหนังสีดำเดินได้ได้สีเทาสีเทานะครับ กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะเบาะไฟฟ้าก็เบาะคันนี้ก็ถือว่าสภาพ เดิมๆสวยๆแน่นๆเลยนะครับ แก้ไม่ย้วยนะฮะเบาะไม่มีแตกลายงานะครับนะไมล์นะครับ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้นะคุณลูกค้าไมล์แท้นะสามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะฮะอ่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ถือว่านะครับเวลาขึ้นก็จะมีที่จับขึ้นนะครับอ่าจะให้ดูคันนี้นะครับก็จะให้มาเป็นแอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับก็ไม่ต้องทนร้อนแล้วนะครับก็เพดานด้านบนก็จะเป็นสีดำนี่เลย นะเขาให้มาเป็นที่จับแล้วก็พื้นที่นะครับกว้างขนาดเบาะด้านหน้านะครับขยับมาก็ยังนั่งได้สบายนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่พักแขน ก็ถือกว้างนะครับนั่งได้สองคนก็สามารถพักได้สองคนเลยนะครับแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยอ่า โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สอง จี ดี เช่นเดียวกันนะฮะนะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัว นะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะ ตัวซีลนะครับเดิมๆ แผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพเดิมเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ นะตัวคานหน้าเดิมๆนะครับ มีสัญลักษณ์ตัว L ตัว R นะครับครบหมด เครื่องยนต์นิ่ง ไม่มีรอยซึมรอยรั่วของน้ำมันเครื่องนะฮะนะแล้วก็ควันไม่มีขึ้นไอน้ำไม่มีขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ บอกได้เลยว่าสองคันนี้นะครับ แนะนำเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังอยากจะออกรถนะครับ แนวสปอร์ตกระบะแบบเท่ๆอย่างนี้นะครับ อยากแนะนำเลยนะฮะสองคันนี้เป็นเจ้าตัว Toyota Revo Rocco นะฮะตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าพัน กิโลนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของฝั่งซ้ายมือผมนะครับนะเป็นตัว Rocco สองจุดสี่ จี เช่นเดียวกันนะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคันไหนยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อมาหาผมว่าตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ อยากเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยเวลา เก้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากโปรโมชั่นนะครับกับบริษัทเพชรยนต์นะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานสูงสุด สิบสอง เดือน แล้วก็ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ ชอบโปรโมชั่นไหนยังไงก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากกับเจ้าตัว Rocco สองคันนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์ แล้วก็ก่อนจากกันนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ทางช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมะเพชรยนต์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาชมนะครับ คลิปหน้าผมจะมา รีวิวรถรุ่นไหนนะครับสำหรับวันนี้ผม มะนะครับ ก็สวัสดีครับ